ซอยจุค่ะ ตับก่อน คืออยากกินตับ อืม ง่ายๆ อืม กินง่ายๆแล้วมื้อนี้ ลืมเอาฮอดบักพริกมาค่ะ เออค่ะ แจ่วก็ได้ อืม เนี่ย ผักเด้อนี่ผัก บ่ใส่ดอก ไว้หม้องใดก็ได้ดอกเนาะ อืม ตัวนี้เขาเจ้าเอิ้นคันแทนาค่ะเนี่ย นี่คันแทนา อืม กรุบกรุบ ต้องเอาคำใหญ่คำโตหรอก คำพอดีกิน พอดีแซ่บ สะระแหน่ ทรงอยากกินตับ อืม อืม สามสิบกีบอ่ะ บ่ได้เอาอันจานใหญ่มาเฮ็ดถาดน้อย ตั้งยาก แจ่วเพียๆ แจ่วเพีย เพียแท้เดะ บ่แม่นดีเด้อค่ะ อืม อืม ค่ะ เนี่ย คันแทนา เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ อืม เป็นแบบนี้ อืม อืม สามสิบกีบ แบบบ่ลอก พอซะความจริงซะ แบบบ่ลอกหั้นล่ะดีนะ ถ้ามันซื้อมา ซื้อมาลอกเองน่ะดีอยู่ แต่ถ้าเกิด เขาทำขาวๆมาแล้วจั๊วๆนั่นน่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า แล้วแต่คนมักคือว่าล่ะเอ้า ช่วงนี้ ทำงานหลายก็เมื่อย <laughs> อืม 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 มักอันนี้ มันสิแบบนึบนึบ กึดกึดกว่า อืม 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 แต่มันมีความกึดกึดกว่า บ่ได้แก้คาวแก้หยังมาเลยเด้อค่ะ แก้ก็บ่เซาคาวดอก แก้ก็ไม่เซาคาว กินซอยจุ๊แล้วก็อยากกินอันนั้นเด้บัดนี้ ผัดจังโก้ เจลี่เนื้อสด ผัก หนองคาย เจลี่ <coughs> น้องบากก็คักคือกัน น้องบากเนื้อสดก็ได้ คักคือกัน มันแท้ผู้ใดอยู่ทางบ้านดุงเด้อบัดนี้ เว้าเรื่องเขียงเนื้อเดะเนี่ย ทางบ้านดุงทางกลับบ้านจะมีแม่คนหนึ่งขายเนื้อ เลาสิขายกิโลละสามร้อยสี่สิบ เลยบ้านห้วยประดู่มาหน่อยหนึ่ง เลยบ้านห้วยประดู่ไปอีกพู้นล่ะ บ้านหยังจำบ่ได้ ถ้ามาจากบ้านดุง หันหลังให้บ้านดุงจะอยู่ทางซ้ายมือ ผู้ใดเคยซื้อ เนื้อเลา โอ้ เนื้อเลาดีแรง ดีเป๊ะเวอร์เลย เขาก็คัดคือกันเดะเนื้อก็ได้ เป็นงัวบ้าน บ่ค่อยแม่นโคขุน งัวขุน แต่ถ้าในสกล ในตัวเมืองสกลนี่ส่วนมากก็สิเป็นขุนปนบ้าน อืม เนื้อขุนหลาย เนื้อโคขุน อืม อืม เนื้อขุนกับเนื้อบ้านมันสิมีความต่างกันอยู่เดะ บางคนก็มักขุน ว่าเนื้อบ้าน มันกุยมันคาว อืม แต่บางคนมักงัวบ้านมากกว่างัว งัวขุน มันแซ่บกว่ากันเขาก็สิว่าล่ะค่ะ ผู้เขากินเนื้อน่ะ แบบกินเลยน่ะก็สิว่าอยู่จั่งซั้น แต่ก็มีส่วนอยู่ ถ้ามาเฮ็ดเนื้อลาบเนื้อก้อยนี่เป็นเนื้องัวบ้านมันแซ่บแหม อืม เส้นเนื้อน่ะ มันสิน้อยกว่า งัวบ้าน อ้อ ถ้าขุนก็คือเนื้องัวใหญ่ เส้นเนื้อสิใหญ่ เขาเอิ้นอิหยัง เส้นเอ็น เส้นเนื้อล่ะ อืม มากินน้ำคักน้ำแหน่ครับ ความคาวของเนื้อพร้อม มีความต่าง อืม เพียก็พอดีแซ่บ อืม อยากกินแบบนี้ไหมมื้อนี้ แบบผักบ่ต้องหลาย แต่โง่โคขุนนี่ย่างแซบเดะ เออ พวกย่างแบบพวกติดมันพวกมันมัน แต่ฉันเนี่ย ใจฉัน งัวบ้าน <laughs> คักกว่า อืม ความเหนียวของเนื้อก็จะไม่เหมือนกันนะ สมัยแต่ยังน้อยหั้นนะบ่มีแล้วบ่เดี๋ยวนี้แบ่งพูดขายนะ งัวพูดนะ เป็นพูดเป็นกองกอง ละร้อย กองละร้อยกองละห้าสิบบาทนะ โอ้ย ฉันทันนะ อืม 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 เอาอีกจักคำเนาะ มื้อนี้ฉันคือกินหลายแล้ววะเธอ คืออยากเด้อ เนื้อ ถ้าถือเคียงอยู่เคียงแบบ เลือกคัดให้ ดี อืม บางคน แต่ละเคียงเนื้อก็บ่คือกันอีกเด้เธอ อีหลี เออ อืม ทางบ่คือกันจั่งใด แอบเอาเนื้อเก่ามาขายจั่งซี้นะ อืมแต่ก็บ่บ่ก็บ่เป็นหยังดอก เนื้อมันเหลือมันก็ต้องมาขาย แต่บางเที่ยก็ดีดี อืม ฉันก็บ่ลืมมันดอกลาบก้อยซอยจุ๊ก็ได้ ฉันมีมื้อนี้ได้คนรู้จักฉันได้นี่ก็ญ้อนว่าซอยจุ๊นี่เดะ เออ กับต้มมาม่าคลิปแรกคนเบิ่งบ่หลายดอก แต่คนมาเบิ่งฉันหลาย จุตับ ซอยจุ๊ อืม ก็ดังได้ได้ดีญ้อนมันนี่ล่ะเอ้า อืม <laughs> ความจริงเนี่ย ได้ดีญ้อนซอยจุ๊นี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ตับ เนื้อ <laughs> ที่เฮ็ดให้ฉันมีมื้อนี้ อืม อืม กินสมอยาก อืม มันใหญ่หลายมันก็บ่แซ่บเธอ มันแบบต้องซอยบางๆ แบบเนี้ย เนี่ย แซ่บ อืม หวานขนาด ก็ก็บ่แม่นหวานคือแบบหวานน้ำตาลดอกล่ะ อืม ผู้บ่เคยกินน่ะกิน อยากลองเบิ่งนะ เนื้อน่ะแซ่บสุดละ ตับผู้บ่กินก็ว่าคาว ฉันก็ว่าคาวอยู่เธอ เออ แต่ก็กินได้อะ อืม แกงตับ ก็บ่ตับปานใด ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ